ไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยอดเลย เพราะว่าการจะไปไหนต้องต้องต้องมีใบรับรองเนาะการจะไปข้างนอกใช่ปะ มันต้องมีใบรับรองเนาะ
ไงลุง พี่โน
มีอะไรจะบอก
พี่โน ว่าไงพี่
เดี๋ยวรอแอร์เวอร์กอนมาก่อนได้รถไอ้บ๊อบมา
โอเค ของเยอะเหรอ
เจอเด็กฟาร์มมันไง
เยอะพี่ในรถมีเหล็ก
เออเจอเด็กฟาร์มมันมา
แล้วได้แล้วแล้วได้
ห้า
ตบ
ปล้นไหม
หกร้อย
รถมา
แล้วได้ปล้นแล้วได้ไหม
มันเอากุญแจรถให้เลย
มันให้ทั้งรถเลยพี่
มันเอากุญแจรถให้เลยเอาทั้งรถทั้งของเลย
ทำไมอ่ะ
มันโดนไอ้ไอ้ริชาร์ดกับไอ้ก๊อตขู่แล้วมันก็ให้รถเลย
ไปขู่ไง
ใช่เหรอไหนรถไปขอขอรถหน่อยขอรถหน่อยขอ
เด็กฟาร์มไอ้ไอ้บ๊อบอะ
ใช่
รถหน่อย
เนี่ยรอยริชาร์ดเข้ามา
เปิด เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เฮ้ยพี่โนพี่โนพี่โน
รถมันเลยอะเพราะว่าไอ้ก๊อตมันถ่าย
พี่โน
ครับครับครับ
รูปไว้
ได้ออกไปข้างนอกบ้างปะ
ออก
เขาเขาต้องใช้ใบไหมพี่
ใช้ใช้ใบขออนุญาตข้างมา
อ๋อแล้วสมมุติถ้าเราจะไปเที่ยวนี้เราต้องใช้ใบปะ หรือว่าเขาห้ามเลย
ก็ใบนั้นก็ไปได้แล้ว
เขาห้ามเขาห้ามเลยอ๋อก็คือต้องไปขอใบเนาะ
ไม่ห้ามไม่ห้ามไม่ ไม่ห้ามมีใบอนุญาตก็ข้ามเอาจากใช่ใช่
แล้วแล้วขอยากไหมพี่
ไม่ยากขอได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
แล้วเราต้องไปขอขอยังไงอะแบบพี่ผมขอไปเที่ยวเหรอ
อ่าเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวเอาข้อมูลมาให้แป๊บเดียว
โอเคโอเค
ครับครับ
เฮ้ยแต่อีกนานพี่เดี๋ยวไม่ต้องรีบก็ได้ผมน่าจะยี่แปดยี่แปดยี่แปดนู่นอะ
ได้ ได้ได้ก่อนยี่สิบแปดครับน่าจะวันนี้แหละได้เลยเดี๋ยวบอกหลังไมค์
โอเค
ริชาร์ด
ฮัลโหล
มาแล้ว
อ๋อเหรอ
อยู่ตรงไหนนะ แฟนบ๊อบอยู่ตรงรูปป่า โอเคโอเคโอเค
กดรถได้ดิริชาร์ด
อะไรเมื่อกี้เห็นอะไรแบบแบบปะฮะ
กดรถมากดรถมา
แฟนไอ้บ๊อบโดนต่อยตายอยู่ตรงตู้ปลา
อ๋อรถเหรอ
เออกดรถมา
เออรถรถรถเบิกรถให้ลุง
เบิกมามาเบิกมาเบิกมาเบิกมา
ได้ได้ได้ ไหนกุญแจมาดิกูจะดู กุญแจมาดิเลขห้าหกห้าหกห้าหก
กำลังกำลังจะไปถ่ายของเลย
เหล็กเต็มรถ <laughs> บอกเลย
เหล็กเต็มรถ
แล้ว
โอ้ยมันให้ทั้งรถรถคันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย
สาม
แสนแปด
เยอะนะ
เอ้ยหลายแสนนะ
แสนแปดครับ
ห้าแสนเปล่าวะ
แต่งประมาณ
แล้วแล้วมันแล้วมันให้มาทำไมอ่ะงงว่ะ
ก็ผมไม่ขู่มันนะ
ขู่ว่า
ผมไปขู่มันกับริชาร์ดริชาร์ด
ไม่สองคนมึงขู่ใครเป็นด้วยเหรอ
บอกว่า
อ้าวพี่
เอ้าลุง
ทำงานเป็นผมอ่ะ
ไอ้ขู่ยังไงขู่ยังไง
ผลงานผลงาน
ลุงมึงจะบอกทำงานไปกูจำรถได้กูบอกแล้วว่ากูมีข้อมูลไม่เชื่อ
มันนะจำรถได้แล้วผมก็เลยเดินไปถามมัน
เฮ้ยมีมีฮอตคีย์แล้วมาดิ
จะเอาไหมถ้าไม่ให้ก็แล้วแต่นะ
ฮะ เฮ้ยไอ้นั่นใช่พวกมันบ้านเนี่ยเฮ้ยทำไมกูกูกูกดอาวุธออกไม่ได้วะ
ต้องมันมันมันเก็บยังไงวะ เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
ใส่ใส่ตัวเลขล่างล่างใส่
ลุงลุงลุงกดคีย์กด
ใส่
เปิดกระเป๋าเลย
คีย์กด
ตัวเลขได้
เปิด
คีย์ลุง
แล้วนะ
กระเป๋าเลือกใส่ช่องอาวุธอะ
ใส่คีย์ใส่คีย์ลุง
เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
ใส่คีย์ได้ครับลุงโคตรเท่เลย
เจ๋งเจ๋ง
อืม
อ๋อเดี๋ยวมีเป็นเป็นเด็ดเข้ามาอ๋อ เอ้ยเจ๋ง
เออ
ต้องเก็บอาวุธได้ไงวะกดอีกที
ก็กดเลขเดิมกดเลขเดิม สำหรับคนที่มีอาวุธเยอะจะได้ไม่ต้องควักผิด
ไม่ค่อยชิน
อย่างนี้จะได้ซื้อเอาติดตัวสามอันอาวุธ
ไหนลองกดกล่องซ่อมดิ เฮ้ยเฮีย
โอ้ยลุงต้องพูดไปเลย
มีรถทำงานเพิ่ม
แล้วเวลาเขาปล้นเขาจะมองเห็นไหม เขาจะมองเห็นช่องที่เราใส่
แล้วถ้าเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปล่ะ
ลองเนี่ย
ก็กดใช้โทรศัพท์ไง
ไปไปไปไทย
ไม่ได้
โทรศัพท์
ไม่ได้
เขาใส่แต่อาวุธเขาใส่แต่อาวุธนะดิ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี bandage เข้ามามันต้องใช้ พวก bandage พวกอะไรปั๊มได้เลยไง
นี่รถเราแล้วนะทุกคน
นี่มันมาขอปั๊มยาปะเนี่ย
รถเรานะ
รถเรานะ
นี่เราได้กุญแจรถมันมาละ
ใช่เหรอ
ใช่ รถมัน
รู้สึกสะใจว่ะ
เฮ้ยเอ็ก
หัวแม่งแคนจะเป่งเลยอ่ะ
อ่าแก้แก้ช่องหน่อยเวลากดขึ้นมาให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยแล้วให้มันให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงหน่อยอ่ะ
มันกดปิดเปิดได้นะ
มันใหญ่ไปอ่ะให้มันใหญ่ไปอ่ะ แล้วงี้กาชาไอกาชานั้นเอามาลองหน่อยได้มีปะ
ยังครับพรุ่งนี้ครับ
ยังไม่ได้เอาลง
ต้องรอต้องรอของลุงไก่เสร็จก่อน
โอเคโอเค แล้วเอามาลงในเซิร์ฟยังอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอพวก item อ่ะ
มีหมวกฟางอ่ะที่ลงแต่ไม่ได้ลงกาชาหมวกฟางลงใส่เลนเฉย
ไหนขอขอขอเลขห้าหกเด้
Sound muted.
ก็มันไม่มีอาวุธอ่ะมันหนียังไงอ่ะ
คุ้ม
ต้องส่งแจดิ โอ้
นี่ไงรถหนึ่งคันที่มันบิดเราอ่ะ นี่คันนี้แหละ
เออ
เออรถหนึ่งคันที่บิดเรา
แต่กดทีมันช้าขึ้นนะ
เพราะโคตรยาก
ช้าใช่ไหมลุง
โคตรนานก็จะเก็บได้
ได้ดูดูดู
หมวกลูฟี่
อุ้ยหมวกฟาง
อุ้ย
เฮ้ยโคตรเท่
ราชาโจรสลัด
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดได้ได้เลย
มีหมวกลูแปงไหมลุง
อะไรอ่ะมุกอะไรอ่ะ
ลูแปงไงแว่นแว่นตาแว่นข้างหนึ่งแล้วหมวก
ไม่เคยดูไงวะ
อ๋อน้ำมันก็ต้องเอามาใส่
อ๋อมันใส่นี่ได้เลยเว้ยมันมันกดเลขใส่เต๋ดูดิ เต๋
เจ็ดเคนี่ไง
ใส่อาหารได้ป่ะมีเนี่ยลองใส่ใส่ใส่ได้ป่ะ
ใส่ได้ใส่ได้ลองแล้ว
โอ้ยแล้วถังน้ำมันอ่ะ
เห็นไอ้นี่ยังที่ใส่อาวุธอ่ะ
ใช่ต้องใส่น้ำมันด้วยเพราะน้ำมันไม่มีที่
มึงคว้างอาวุธออกได้ปะล่ะ
ถังน้ำมันได้ถังน้ำมันได้
มึงคว้างอาวุธได้ปะล่ะ
ควักอาวุธเอ้ยควักอาวุธไม่ได้อะลุง
เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋ามา
เอ้ยแถบมันหายแล้วนี่หว่า
ใช่เดี๋ยวหายแล้วเขาเปลี่ยนอาวุธวิธีถืออาวุธใหม่
อ๋อ
ต้องเอามาใส่ข้างล่างแทนอ่ะ
มีคนมีอาวุธเยอะก็ได้เปรียบดี
ประมาณ
เปรียบ
ได้เปรียบยังไงวะ
ได้เปรียบยังไงวะเราแค่เลือกอาวุธที่อยากใช้ปะวะทำไมมันถือมาสี่มือเลยไงวะ
มันได้เปรียบ
มือเหรอก็พูดถึงตำรวจตำรวจมันก็เก็บตำรวจมันก็เก็บปืนมันใช้คีรันไง
อุ้ย มันควักควักยากกว่าเดิมนะ
ควักช้า
ใช่ช้าช้าช้ามี delay หน่อย
ตำรวจตำรวจถือว่าโดน nerf แน่เนี่ย
แต่กูมองก็เหมือนจริงดีนะเหมือนจริงดีนะ
โอ้ปกติตำรวจมันจะควักปืนลูกซองแล้วก็ควักน้ำมันตีหว่างไวเลย
มันต้องเอาเวลาฟักออกแล้วเอาภาพออกไปลุงโคตรเท่อะ
ฟักเลยเหรอเอาเวลาฟักออกเลยวะเจอฟักไงก็อีกอะ
มันปิดได้มันบอกว่ามันปิดได้
กดไอ
กดอะไรนะแจ็ค
alternate ซ้ายครับ
alternate ซ้ายคือ alternate อะไรวะ
อ๋อเห็นปะ
แล้วเปิดช่องเห็นช่องปิดช่องครับ
สวัสดีครับพี่โน
ข้างข้าง spacebar
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเอา
ก็ยังกดได้อยู่ดีอะมันถึงปิดการใช้งานนะ
ปิดการใช้งานมาถึงไง
ครับ
อ๋อออกหรือเปล่า
ไม่น่าได้ไม่น่าได้
ปิดแบบไม่ให้เห็นเลยอ่ะไม่ให้เห็นข้างล่าง
อ่ะก็ไปถ่ายเหล็กกันดีกว่า
ขึ้นด้วยเนี่ยเอา
ไปถ่ายเหล็กไปถ่ายเหล็กไปถ่ายเหล็กเรเบลไปถ่ายเหล็กเรเบล
เออที่ตำรวจไปได้ด้วยเอากินอาหารได้ด้วย
ไม่เดี๋ยวเอาขึ้นไม่เอาขึ้นสองร้อยสิบโลนี่ไงจะได้ไปทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องยกไปยกมา
ได้เดี๋ยวไปใส่ตู้เลยพี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมไปโพล
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวไปโพเลยก็ได้เดี๋ยวมามาไปโพไปเดี๋ยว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 มามาไปไปถ
ออนนีออนมาจุกจิก
ขึ้นมา
ไอ้นีออนพี่มีเหล็กอีก
ไอ้ชาร์จเร็วคันนี้
ไอ้ตีขึ้นคันนี้ดิชาร์จ
แม่งรถ
ชาร์จ
เที่ยรถใครว่าสีเหลืองทั้งหมดเลยโคตรเท่อะมึงดูดิ
เนี่ยก็ยืนขายเนื้ออยู่นะรถคนนั้นแหละขายเนื้อจะได้ดีอะลุง
รอ
ดีดีกว่าเราอะ
ประมูลครั้งหน้ากลัวน่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยคนธรรมดามีเงินล้านไม่มีคนธรรมดามีเงินล้านหนึ่งแล้วอ่ะแค่คนธรรมดา
โอ้ยคนธรรมดามีเงินสามล้านสี่ล้านห้าล้านแล้วก็ไอ้จำไม่ได้หรอไอ้ตีใหญ่อ่ะตีใหญ่อ่ะที่มันประมูลแข่งกับลุงอ่ะ
เออ
และไอ้ไอ้ป๊อกเก้าด้วยไอ้แก๊งป๊อกเก้าอ่ะ
อืม
นั่นอ่ะตอนละลายเลยแล้ว
แกงรัวตีด้วยครับแกงรัวตีด้วย
ไหนไม่มีรายนั้นอ่ะ
ไอ้บ๊อบรู้ของหัวร้อนอ่ะกูบอกเลย
เสียรถแถมเสียคนฟาร์ม
อืมแพงมากเลยไม่ใช่เหรอคันเนี้ย
แสนแปดครับต่อเอ้ยแต่งอีกแสนแปด
แรงว่ะสองร้อยอ่ะ ไอ้ก้อนมากุญแจดิเลขอะไร
ให้พี่โมเลยครับพี่โนให้พี่โนเลย
เลขอะไรพี่
พี่โนเขาอยากให้รถทำงานพอดีคันนี้คันนี้ลุงยกให้พี่โนได้ไหมครับ
ทะเบียนอะไรเนี่ย
ศูนย์ห้าเก้าครับ โอ เอฟ เอฟ
พี่โนเลขอะไร
เกือบแล้วเกือบกว่า
มึงเกือบโดนด่าแล้วไอ้พอดี
เฮ้ยถอยหน่อยดิจะดูเลขพี่โนถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
พี่โนอาจจะหูดับอีก
ไอ้แจ็ค
อะไรครับ
ถอยสิเฮีย
อย่าหลบมา
เออทำไมอยู่เฉยมันก็ชอบให้โดนด่า
ขอบคุณหนึ่งเหรียญนะครับ
ชี้ก่อนชี้ก่อนพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
พี่โน
พี่น้องพี่น้องครับพี่น้อง
ชี้ชี้ชี้
พี่โนพี่โน
อ่ะมายัง
มาแล้วพี่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
อ่ะต่อแถวเลย
โพเลยโพเลย
อติไม่ยอมลง ลงแล้ว
จอนมีจอนมีอยู่สองอันอ่ะ
โดนทิ้งเลยละ
ยัด
ไปโพก่อนเลย
เป่าใครมีเป่าแล้วมั้ง
ยิบไปโพก่อน
แปดสิบเอ็ดครับ
ผมเจ็ด
เซิร์กหนึ่งร้อยหนึ่งครับพี่โน
สี่สิบครับ
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปโตต้าไมพีเอสพักผ่อนเดี๋ยวค่อยเล่นครับเดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน
เจ็ดครับพี่โน
เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มเหล็กแถวนี้คุมคุมคนฟาร์มก่อนแป๊บนึงครับ
เริ่มสูญเสีย